สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาทำช็อกโกแลตกันนะคะ แต่ว่าเป็นช็อกโกแลตสำหรับสุขภาพก็เป็น Healthy chocolate นะคะ ซึ่งเป็น Healthy chocolate ยังไง เนื่องจากว่าวันนี้ช็อกโกแลตที่เราทำขึ้นมาเนี่ย เราจะใส่เครื่องเทศลงไปด้วย คือไปอ่านหนังสือเรื่อง Spice Apothecary มานะคะ ก็เขาจะพูดถึงเรื่องการที่เอาเครื่องเทศเนี่ยใส่ลงไปในอาหารหรือว่าขนมเพื่อจะช่วยฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ช่วยเยียวยาร่างกายให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีประมาณนี้ค่ะอ๋อยก็เลยเอาเครื่องเทศเนี่ยมา blend เองเป็นสูตรของตัวเอง แล้วก็มาทำเป็นช็อกโกแลตสำหรับไว้ทานเล่น เครื่องเทศที่อ๋อย blend วันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีจุดประสงค์หลักก็คือจะช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะคะไหนๆทานช็อกโกแลตให้อร่อยแล้วก็มาช่วยเรื่องการบำรุงฟื้นฟูร่างกายไปด้วยก็ดีเหมือนกันค่ะ น้ำมันที่อ๋อยใช้วันนี้จะใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ซึ่งก็เป็นน้ำมันสุขภาพตัวหนึ่งนะคะ ที่คนรักสุขภาพหลายๆคนเนี่ยเลือกใช้ค่ะ ก่อนอื่นเราไปละลายช็อกโกแลตกับน้ำมันก่อนนะคะ ระหว่างนี้คุณผู้ชมไปต้มน้ำรอเลยนะคะ ใส่น้ำเนี่ยแค่ประมาณเศษ1/4ของหม้อก็พอนะคะ คือ กะระดับให้ ก้นของโถที่เราจะละลายช็อกโกแลตกับระดับของน้ำเนี่ยห่างกันประมาณ1นิ้วนะคะ ใช้ไฟเนี่ยประมาณแบบอ่อนค่อนไปทางปานกลางนะคะ เวลาเราละลายช็อกโกแลตเนี่ยเราจะไม่ให้น้ำเนี่ยเดือดนะคะ แค่พอให้เขาอุ่นๆก็พอค่ะอ๋อยใช้ช็อกโกแลตนะคะ 70% ช็อกโกแลต 230 กรัมค่ะ ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ สกัดเย็นเศษ2/3ถ้วยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกัน เดี๋ยวรอให้น้ำเริ่มเดือดนะคะ เราค่อยเอาช็อกโกแลตเนี่ยตั้งลงไป ประมาณนี้ค่ะ ช็อกโกแลตลงได้เลยนะคะ ช็อกโกแลตละลายหมดแล้วนะคะ ปิดไฟแล้วก็ยกออกจากเตาได้เลยค่ะ หลังจากนี้นำมาผสมเครื่องเทศที่เราเตรียมไว้นะคะ เครื่องเทศเนี่ยจะมีขิงผงนะคะ 1 ช้อนชา แล้วก็ซูแมก 2 ช้อนชา ซูแมกเนี่ยจะเป็นเครื่องเทศที่แถวเปอร์เซียเขาชอบใช้นะคะ เป็นเหมือนเครื่องเทศหลักของเขาเลยนะคะ คือเขาจะมีรสชาติที่แบบค่อนข้างจะเปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็ที่จะใส่เพิ่มลงไปนะคะ จะมีพริกไทยสีชมพูค่ะ หอมมากค่ะคุณผู้ชมมันหอมแบบหอมหวานๆนะคะ แล้วก็มีกานพลูป่นเศษ1/4ช้อนชา แล้วก็ อบเชยนะคะเศษ1/2ช้อนชา ลืมบอกไปพริกไทยสีชมพูป่นเนี่ยอ๋อยใช้ทั้งหมดคือครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ไปเลย
ตัวของซูมัคเนี่ยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ คือมันอาจจะทำให้เนื้อของช็อกโกแลตเราเนี่ยเนียนไม่เท่าที่ควร เพราะว่ามันอาจจะมีแบบว่าแข็งๆเล็กๆเนี่ยแทรกอยู่ในเนื้อช็อกโกแลตนะคะ
เพิ่มความอร่อยใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำผึ้งนี่เขาก็มีฤทธิ์เยียวยาเหมือนกันนะคะ เขาจะเพิ่มรสหวานแต่จะมีรสขมนะคะ เพราะว่าช่วยในเรื่องของลดการติดเชื้อ อ๋อยจะใช้พิมพ์บราวนี่นะคะคุณผู้ชม 8x8 นิ้วก็รองกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ เราดึงช็อกโกแลตออกมาจะได้ดึงออกง่ายๆนะคะ แล้วก็เทช็อกโกแลตของเราลงไปเลย คุณผู้ชมอาจจะว่าพิมพ์มันใหญ่ไปนะคะ มันก็จะบางนิดนึง คือเราต้องทำให้มันบาง เราจะไม่ให้มันหนา เราจะทานทีละนิดค่ะคุณผู้ชม เราจะไม่ทานเยอะนะคะ <laughs> อร่อยก็ทานต้องมี limit นะคะ แค่ให้พอดีพอดี วันละประมาณ1แผ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ไปกระตุ้นระบบย่อยอาหาร แล้วก็ระบบไหลเวียนเลือดก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวพักไว้สักนิดนึงนะคะ ให้เขาเย็นตัวอีกนิดนึง แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ แช่ตู้เย็นเนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ย4ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ให้เขาแบบว่าตัวเซตตัวให้เป็นแผ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดแบ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ช็อกโกแลตอ๋อยก็แข็งตัวเซตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นดูนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติว่าเป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้ลองชิมคุณผู้ชมเคี้ยวไปมันก็จะมีรสชาติของซูมัคที่เราใส่เข้าไปนะคะ เปรี้ยวนิดๆ แล้วก็จะมีกลิ่นของ coconut oil นะคะ สกัดเย็นที่เราใส่ลงไป ก็เป็นอะไรที่ อร่อยค่ะ แล้วก็สุขภาพดีค่ะ ถ้าคุณผู้ชมจะเพิ่มความอร่อยเนี่ย ใส่ เปลือกมะนาวเลมอนนะคะ ไปข้างหน้า เวลาเคี้ยวแล้วเรากัดโดนเปลือกเลมอนจะเป็นอะไรที่แบบ สดชื่นมากค่ะ คุณผู้ชมต้องแช่เย็นไว้ตลอดนะคะ เพราะว่ามันจะละลายค่อนข้างที่จะเร็ว
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ